รื่องมาที่ตำหนักทรงเจ้าแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน ซึ่งขณะนั้นก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านได้อุ้มลูกของเขามา เพราะว่าลูกของเขาได้ไปเล่นที่ป่าท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นจุดที่มีศาลที่มีภูตผีอาศัยอยู่ และคนที่เป็นร่างทรงประจำหมู่บ้านนั่นคือป้าจัน ตัวของป้าจันจึงหยิบขันเครื่องเซ่นไหว้มา และเธอก็ได้หลานสาวของเธอที่มีชื่อว่าพลอยนั้น คอยเป็นผู้ช่วย ตัวของป้าจันนั้นได้หยิบเอาไข่ไก่ที่อยู่ในตะกร้าเครื่องเซ่นนั้น และเอามาวนรอบตัวของเด็กน้อยคนนี้ และจู่ๆเด็กผู้ชายคนนี้ เขาก็ตัวสั่นไปทั้งตัว ในเมื่อป้าจันนั้นสะบัดข้อมือ ตัวของเขานั้นก็หยุด ป้าจันจึงบอกกับพ่อและแม่ของเด็กไปว่า ทีหลังก็อย่าให้มันไปเล่นแถวนั้นอีก ซึ่งขณะนั้นก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าปราง เธอกำลังดูพิธีกรรมที่เกิดขึ้นอยู่ และเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมา ขณะที่ทุกคนมานั่งอยู่ที่ตำหนักทรงเหมือนเดิม ซึ่งขณะนั้นบัวเพื่อนของพลอยก็มาตะโกนเรียกจากทางด้านล่าง พลอยจึงขอตัวป้าจันแล้วลงไปหาบัว ซึ่งบัวนั้นเป็นเพื่อนสนิทกับพลอยตั้งแต่เด็กๆ เธอได้ทำแกงสายบัวมาให้กับพลอย และก็ชวนพลอยนั้นไปเที่ยวด้วยกัน เพื่อจะไปเก็บสายบัวที่คลองด้วยกัน แต่ตัวของพลอยนั้น เธอก็เกรงใจป้าจัน เพราะว่าเธอนั้นกลัวป้าจันมากๆ แต่เธอก็จะแอบไปหาบัวในวันพรุ่งนี้ ซึ่งตัวของบัวขอตัวกลับก่อน ในคืนนั้นเอง พลอยก็ได้นำแกงสายบัวที่บัวเอามาให้ มาจากสำรับข้าวแล้วก็นำมากินกับป้าจัน แต่ป้าจันเมื่อเห็นจึงถามไปว่ามันคืออะไร พลอยจึงบอกไปว่าแกงสายบัว บัวเอามาให้เมื่อเย็น แต่ป้าจันก็บอกว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาของคนแปลกหน้ามากิน ให้เอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลย จึงทำให้พลอยนั้นต้องเอาแกงนี้ไปเททิ้ง และในคืนนั้นตัวของพลอย เธอต้องทำพิธีกรรมที่เธอนั้นทำมาตลอดเวลา นั่นคือการนำอาหารที่อยู่บนตะกร้าไว้เอามาเทลงกับพื้น ซึ่งนั่นคือของเซ่นไหว้ผีนั่นเอง เมื่อเธอนั้นนำของเซ่นไหว้พวกนั้นมาเทลงกับพื้น ก็จะมีวิญญาณภูตผีนั้นตะเกียกตะกายมา แล้วก็มากินเลือดของที่เซ่นไหว้ที่เอามาทิ้งไว้หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่พลอย เธอนั่งอยู่บนบ้าน และกำลังจะเย็บผ้า แต่เธอนั้นก็กลับทำด้ายนะมันตกลงไปที่ใต้ถุนบ้าน เธอจึงเดินลงไปข้างล่าง แต่จู่ๆขณะที่เธอกำลังจะเอื้อมเก็บมัน ก็มีมือผีเข้ามาแย่งเธอเก็บได้ ทำให้พลอยนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าจู่ๆก็มีเสียงคนเดินอยู่บนพื้นบ้านด้านบนอย่างแรง พลอยจึงรีบเก็บด้ายที่มันตกอยู่กับพื้น และรีบกลับขึ้นไปที่ด้านบน เธอจึงพยายามมองหาต้นเสียง แต่ก็ไม่พบ สิ่งที่เธอได้พบนั้นนั่นคือตัวของป้าจันที่มายืนอยู่ ป้าจันจึงบอกกับพลอยไปว่ากลางค่ำกลางคืนอย่าออกมาเดิน บอกแล้วใช่ไหมว่าให้อยู่แต่ในห้อง เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา พลอยเธอได้มาตามนัดและมากับบัวที่จะมาเก็บสายบัวกัน แต่ขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน จู่ๆดอกบัวที่อยู่ในน้ำมันก็ถูกดึงลงไปข้างล่าง จนทำให้เธอทั้งสองคนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ผีหรืออะไร แต่กลับเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าตุล ซึ่งเขาก็คือเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เคยเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆทั้งสามคน พวกเขานั้นสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ตุลนั้นไปอยู่กรุงเทพมาและเพิ่งกลับมา และตุลก็มาส่งพลอยที่หน้าบ้านซึ่งขณะนั้นป้าจันก็ลงมาเห็นและเธอก็มองไปที่ตุลด้วยสายตาที่เธอนั้นไม่ชอบใจนะเรื่องราวตัดมาในคืนนั้นขณะที่ตัวของพลอยเธอกำลังหลับอยู่เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเธอจึงหยิบตะเกียงออกไปที่ด้านนอกแล้วเธอก็มองไปตรงเสียงนั่นสิ่งที่เธอได้เห็นอยู่ตรงหน้าคือตัวของปรางที่มีผู้ชายคนหนึ่งมาลูบผมของเธอและจู่ๆก็มีมือของใครบางคนมาปัดตะเกียงของเธอจนล้มลงและตะเกียงมันก็ดับไปเธอจึงพยายามหาไม้ขีดมาและก็จุดตะเกียงนั่นให้มันติดขึ้นมาอีกครั้งแต่เมื่อไฟตะเกียงนั้นมันติดขึ้นเธอก็ไม่พบใครเลยเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาป้าจันเธอก็มาทำพิธีร่างทรงของเธอตามปกติแต่ว่าวันนี้แม่ของตุลและตุลก็ได้มาที่สำนักด้วยตุลจึงส่งซิกให้พลอยนั้นออกไปเจอเขาที่ด้านล่างซึ่งพลอยนั้นก็แอบไปโดยที่ไม่ให้ป้าจันรู้ตุลได้ชวนพลอยไปเที่ยวกันในคืนนี้เพราะว่าที่วัดมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตแต่พลอยนั้นก็บอกว่าเธอต้องช่วยป้าจันนั้นทำงานจนดึกเธอคงไปไม่ได้และพลอยก็ยื่นหมากพลูให้กับตุลซึ่งตุลนั้นก็ยิ้มอย่างมีความสุขเพราะว่าเขานั้นแอบชอบพลอยอยู่นั่นเองเรื่องราวตัดมาในคืนนั้นป้าจันได้บอกกับพลอยไปว่าเมื่อเธอนั้นเห็นพลอยเธอจึงคิดถึงแม่ของพลอยที่เป็นพี่สาวของเธอเพราะว่าแม่ของพลอยนั้นพอแต่งเนื้อสาวก็ทำตัวไม่ต่างจากพลอยพลอยจึงบอกไปว่าเมื่อไหร่ป้าจันถึงจะยอมเล่าเรื่องพ่อกับแม่ให้เธอฟังแต่ป้าจันจะบอกไปว่าสองคนนั้นนั่นตายไม่ดีทำไมถึงจะอยากรู้ไม่ต้องรู้นั่นดีที่สุดแล้วซึ่งพลอยนั้นก็เสียใจมากๆที่เธอนั้นไม่รู้เรื่องราวของพ่อแม่ที่เสียชีวิตไปเลยซึ่งขณะนั้นเองปลางเธอก็มองพลอยที่กำลังร้องห่มร้องไห้อยู่และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่พลอยเธอมานั่งให้ป้าจันนั้นอาบน้ำเพื่อเข้าพิธีที่เธอจะต้องทำอยู่ซึ่งเธอนั้นทำมาตั้งแต่เด็กเป็นพิธีไหว้ภูตผีที่ป้าจันนั้นบอกกับพลอยมาตั้งแต่เด็กว่ามันคือพิธีกรรมที่ไหว้ดวงวิญญาณที่คอยปกป้องครอบครัวของเราพิธีกรรมนี้คือการที่ป้าจันต้องเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ลงในตะกร้าและให้ตัวของพลอยใส่ชุดกระโจมอกและมัดผมทาปากสีแดงเดินเข้าไปที่ศาลตรงป่าท้ายหมู่บ้านและให้เธอนั้นเปลือยท่อนบนและให้เทเลือดตรงตะกร้าเซ่นไหว้นั้นลงกับพื้นซึ่งนั่นก็คือวิธีบูชาและเรียกภูตผีนั้นมากินของเซ่นไหว้พวกนี้นั่นเองเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาขณะที่ตัวของพลอยกำลังจะเดินไปตลาดก็ได้เจอกับตัวของตุลที่เขามาดักรอพลอยพวกเขาจึงหยอกล้อเล่นกันอย่างมีความสุขเพราะพลอยนั้นบอกกับตุลว่าถ้าจะมาดักเจอกันแบบนี้ก็ให้แม่มาขอเลยไหมซึ่งตุลนั้นก็แกล้งโห่ว่ามีขบวนขันหมากมาแล้วซึ่งตัวของพลอยแล้วก็ตุลมานั่งเล่นกันกลางทุ่งพลอยจึงบอกกับตุลไปว่าเธออยากจะมีอิสระแบบคนอื่นเขาบ้างเธอจึงถามตุลไปว่าและตุลล่ะตุลต้องการอะไรตุลอยากเป็นอะไร ตุลจึงบอกไปว่าเขาคงอยากเป็นแบทแมนมั้ง และเขาก็ถามพลอยไปว่าแล้วพลอยล่ะพลอยต้องการอะไรพลอยจึงบอกว่าถ้าเธอนั้นเลือกขอสิ่งที่อยากได้เธออยากจะขอให้คนที่ตายไปแล้วนั้นกลับมาเธออยากรู้ว่าโลกหลังความตายนั้นมันเป็นอย่างไรบ้างความตายมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นและเธอก็มองไปที่ทุ่งหญ้าตรงหน้าของเธอซึ่งขณะนั้นเองเด็กหญิงปรางเธอก็ได้วิ่งเล่นอยู่กลางทุ่งหญ้าอย่างมีความสุขและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่พลอยเขาเป็นเด็กๆและเขาก็ได้เจอปรางในวันแรกซึ่งปรางนั้นก็หน้าตาเหมือนกับพลอยไม่มีผิดปรางได้มาหาพลอยในตอนที่พลอยนั้นกำลังหลับอยู่พลอยจึงบอกกับปรางไปว่าเธอขอตั้งชื่อและเรียกเด็กหญิงตรงหน้าของเธอว่าปรางที่จริงแล้วตัวของปรางนั้นเธอเป็นดวงวิญญาณที่พลอยก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอมักจะมาตามติดพลอยและป้าจันเรื่องราวตัดมาในคืนนั้นซึ่งขณะที่ตัวของบัวเธอนั่งอยู่ในห้องของตัวเองเธอได้หยิบรูปของตุลในตอนเด็กๆขึ้นมาดูซึ่งบัวนั้นเธอแอบชอบตุลมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเด็กกันแล้วแต่เธอก็ไม่เคยบอกตุลไปเลยและในคืนนั้นเองพลอยเธอก็ออกมาทำพิธีกรรมของเธอตามปกติแต่เธอก็สังเกตว่าเหมือนมีใครบางคนแอบตามเธอมาตลอดทางที่เธอนั้นเดินมาขณะที่เธอมานั่งอยู่ตรงศาลเธอก็ได้หันหลังไปดูแต่ก็ไม่พบใครเธอจึงเปลื้องผ้าและทำพิธีกรรมต่อตามปกติคนที่เดินตามพลอยมานั่นคือตัวของตุลนั่นเองแต่ว่าเขานั้นเดินไปยังไม่ทันถึงพลอยบัวก็เดินผ่านมาพอดีเขาทั้งสองคนจึงหยุดคุยกันที่ศาลากลางป่าตุลจึงถามบัวไปว่าบัวเคยเดินไปที่ป่าท้ายหมู่บ้านไหมบัวจึงบอกไปว่าเธอไม่กล้าไปหรอกเขาลือกันว่าที่นั่นน่ะมีพูดผีไม่ว่าใครเข้าไปตรงนั้นก็จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นและเธอก็เล่าถึงเด็กคนหนึ่งที่เข้าไปเล่นในป่าแล้วกลับออกมาปัจจุบันยังเดินไม่ได้เลยแต่ก็ได้ป้าจันนี่แหละเข้ามาช่วยเอาไว้หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ป้าจันเธอได้นำเลือดสดๆใส่หม้อมาแล้วก็เอามาเทในศาลซึ่งหลังจากที่เธอนั้นเทเลือดลงไปก็มีพูดผีหลายๆตัวเข้ามารุมกินเลือดสดๆนั่นขณะที่ป้ากำลังจะเดินกลับออกไปจากศาลนี่เธอก็ได้พบผีตนหนึ่งที่มายืนอยู่ตรงหน้าของเธอซึ่งมันก็ตัวใหญ่มากๆเหมือนมันนั้นจะเป็นหัวหน้าผีแต่มันก็เดินผ่านร่างของป้าจันไปโดยที่ไม่ได้ทำร้ายเธอและหัวหน้าผีมันก็ลงไปกินของเซ่นไหว้ที่ป้าจันนั้นเอามาเทไว้ให้เรื่องราวตัดมาในวันต่อมาตุลบัวและพลอยได้มาทำกระทงกันเพราะวันนี้เป็นวันลอยกระทงซึ่งตุลนั้นก็จีบพลอยต่อหน้าของบัวและบอกให้พลอยนั้นทำกระทงให้กับเขาด้วยซึ่งบัวเธอก็นั่งฟังอย่างเดียวแล้วก็แอบน้อยใจที่ตุลนั้นไม่สนใจเธอแต่สนใจแต่พลอยในคืนนั้นทั้งสามคนก็ได้ไปลอยกระทงด้วยกันแต่จู่ๆในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงแบบนี้มันกลับกลายเป็นคืนเดือนมืดจนทำให้ทุกคนในงานนั้นถึงกับตกใจว่าอาจจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นเมื่อพลอยได้เห็นเช่นนั้นเธอจึงรีบขอตัวกลับไปที่บ้านตุลจึงถามไปว่าทำไมพลอยต้องรีบไปด้วยบัวจึงบอกว่าที่จริงแล้วพลอยต้องอยู่ช่วยป้าจันทำพิธีเมื่อพลอยนั้นกลับมาที่บ้านก็เห็นว่าป้าจันนั่งอยู่ตรงตำหนักทรงและกำลังทำพิธีอยู่พลอยจึงรีบนำตะกร้าที่ป้าจันนั้นเตรียมเอาไว้ให้และมาที่ศาลและเธอก็ทำเหมือนเดิมคือเปลือยอกและเทพวกข้าวของนั้นลงไปกับพื้นและซึ่งขณะนั้นเองไอหัวหน้าผีมันก็โผล่ขึ้นมาตรงหน้าของเธอจนทำให้เธอนั้นตกใจและร้องกรีดโวยวายและถอยหลังหนีไป ซึ่งขณะนั้นตุลเขาก็โผล่มาที่ด้านหลัง แล้วก็มาปลอบพลอย ให้พลอยนั้นใจเย็นๆ และเขาก็เอาผ้ามาคลุมตัวให้กับพลอย พลอยจึงเล่าให้กับตุลฟังว่า นี่คือพิธีกรรมที่เธอนั้นต้องทำมาตั้งแต่เด็กๆ โดยที่ป้าจันนั้นบอกว่ามันคือพิธีกรรมที่เธอนั้นต้องทำเพื่อภูตผีจะได้ปกป้องครอบครัวของเธอ เพราะว่าพ่อแม่ของเธอนั้นทำผิดไว้ เธอต้องชดใช้แทนพ่อแม่ของเธอ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเธอจะต้องทำไปอีกนานแค่ไหน ตุลจึงพาพลอยมาดูหิ่งห้อย พลอยจึงบอกไปว่าเธอน่ะอยากเป็นเหมือนหิ่งห้อย อยากมีอิสระเหมือนพวกมันบ้าง แม้จะมีชีวิตเพียงแค่สั้นๆ แต่อย่างน้อยพวกมันก็มีอิสระ เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ขณะที่ตุลเขามานอนหลับอยู่ตรงกระท่อมกลางป่าขณะนั้นเองบัวก็กำลังจะเข้าไปจูบตุล แต่ตุลนั้นก็ตื่นขึ้นมาก่อน เขาจึงถามไปว่าบัวนั้นทำอะไร บัวจึงบอกไปว่าเธอจะมาชวนตุลไปเก็บสายบัว เอาไปแกงให้กับพลอย ซึ่งตุลนั้นก็ยอมไป แล้วก็ไปเก็บสายบัวให้กับพลอย และจู่ๆบัว เธอก็เดินลงมาในน้ำ แล้วก็ถอดบัวมัดผมของเธอออก บัวได้บอกกับตุลไปว่า และตุลล่ะ อยากเก็บบัวต้นนี้ดูไหม ซึ่งตุลก็รู้ทันทีว่าบัวนั้นอ่อยเขา ตุลไม่รอช้า ด้วยความที่ผู้ชายกับผู้หญิงนั้นอยู่ใกล้กัน ตุลจึงสะบัดเฮบัวอย่างเมามันกลางสระบัวนี่ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาตอนกลางคืน ตุลเขาได้ตื่นขึ้นมาขณะที่เขากำลังนอนอยู่ แล้วเขาก็พบว่าจู่ๆมุ้งที่เขานอนอยู่ มันกลับมาตั้งกลางป่า แล้วก็มีใครบางคนกระโดดข้ามไปข้ามมาตรงมุ้งของเขา จนมุ้งของเขานั้นพังลงมา เมื่อเขาลุกขึ้น เขาก็พบว่าจู่ๆพลอยก็มาเรียกเขา และเธอก็ถือตะกร้าเครื่องเซ่นไหว้ แล้วก็กำลังจะเดินไปที่ศาล เมื่อเธอนั้นเดินไปที่ศาล ตุลก็เดินตามไป เธอจึงหยิบเอาพลูที่อยู่ในเครื่องเซ่นไหว้นั้น เอามาจูบที่ปากเธอ และเธอก็ยื่นให้กับตุล แต่เมื่อตุลนั้นกินเข้าไป เขาก็ปวดท้องเหมือนเขานั้นโดนของ และตุลเขาก็อ้วกออกมาเป็นเลือด เมื่อเขานั้นเงยหน้าขึ้นมาและมองไปที่พลอย สิ่งที่เขาได้เห็นนั้น ผู้หญิงตรงหน้ากลับไม่ใช่พลอย แต่กลับเป็นป้าจัน ซึ่งก็ทำให้เขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก และตุลก็สะดุ้งตื่น เรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงแค่ตุลนั้นฝันไปเท่านั้น วันต่อมาตุลได้มาเจอกับบัว บัวจึงถามตุลไปว่ารู้สึกว่าตุลนั้นหลบหน้าเธอนะ แต่ตุลก็บอกว่าเขาไม่ได้หลบนะ และตุลก็บอกกับบัวไปตรงๆว่าเราเป็นเพื่อนกันมันก็ดีอยู่แล้ว ซึ่งก็ทำให้บัวนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เธอจะบอกกับตุลไปว่าเป็นเพื่อนกัน แล้วมันสามารถเฮกันได้ด้วยหรอ และเธอก็เดินหนีไป เรื่องราวตัดมาที่พลอย ครั้งนี้เธอทนไม่ไหวแล้ว เธอไม่อยากจะทำพิธีกรรมบ้าบออะไรอย่างนี้อีก เธอบอกว่าเธอไม่อยากทำแล้ว หนูทนไม่ไหว ซึ่งเธอนั้นก็ถูกป้าจันนั้นต่อว่า แล้วก็บอกว่าเนรคุณ แล้วก็ถูกป้าจันนั้นตบหน้าอย่างแรง จนเธอต้องเดินหนีไปเลย แต่ป้าจันก็ไม่สนใจ เธอทำความสะอาดศาล และยิ้มอย่างมีเลสไน เรื่องราวจึงย้อนไปในอดีต ในตอนที่ป้าจันนั้นได้พาพลอยในตอนเด็กๆ มาที่ศาลนี่ในครั้งแรก และเธอก็บอกกับพลอยไปว่าพลอยนั้นต้องทำพิธีกรรม เพราะว่าภูตผีพวกนี้จะได้ปกป้องคุ้มครองครอบครัวของเรา เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันพลอยได้หนีมาหาตุลและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับตุลฟังบางทีเธอก็อยากจะมีอิสระบ้างตุลจึงบอกไปว่าถ้าพลอยนั้นต้องการจะเสี่ยงเขาพร้อมจะช่วยในคืนนี้ที่พลอยต้องไปทำพิธีกรรมตามปกติเขาจะไปเจอพลอยที่นั่นพลอยจึงถามกับตุลไปว่าแล้วตุลไม่กลัวหรอแต่ตุลนั้นก็ไม่ได้ตอบนั่นก็หมายความว่าเขาไม่กลัวนั่นเองและตุลก็ยื่นหน้าเข้าไปและก็จูบกับพลอยซึ่งขณะนั้นเองบัวก็ได้มาแอบฟังทั้งสองคนนั้นคุยกันแล้วก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจจนเธอนั้นร้องห่มร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเรื่องราวตัดมาในคืนนั้นพลอยเธอได้ถือตะกร้าเครื่องเซ่นไหว้มาตามปกติแต่ครั้งนี้เธอไม่เอาไปถึงศาลเธอกลับโยนมันทิ้งระหว่างทางและเอาเท้าเหยียบเครื่องเซ่นไหว้พวกนั้นแล้วก็เช็ดปากที่เธอนั้นทาปากสีแดงมาเมื่อเธอเดินไปถึงศาลเธอก็ดึงผ้าที่มันประดับศาลอยู่ลงมาแล้วก็ฉีกให้มันขาดและเธอก็เดินไปตรงหน้าศาลและหยิบพวกใบตองที่มันเป็นเศษอยู่ตรงหน้าศาลมาขยี้แล้วก็มาฉีกทิ้งซึ่งตัวของตุลนั้นเห็นว่าพลอยทำแบบนั้นอยู่เขาจึงเข้ามาห้ามพลอยและมาเตือนสติพลอยไว้เขาได้เตรียมคบเพลิงมาและกำลังจะเผาศาลนี้ทิ้งพลอยจึงบอกกับตุลไปว่าเราไม่ต้องรีบเผาศาลนี้หรอกเราต้องทำให้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันไม่มีจริงและเธอก็เข้าไปจูบกับตุลและทั้งสองคนนั้นก็ทำการสบายเฮกันอย่างเมามันต่อหน้าศาลนี้เลยซึ่งขณะนั้นเองบัวก็ได้ตามมาและเธอก็ได้เห็นภาพบาดใจอีกครั้งซึ่งขณะที่ทั้งสองคนนั้นกำลังทำการสบายเฮกันอย่างเมามันอยู่พวกภูตผีก็มานั่งล้อมวงแล้วก็ดูทั้งสองคนนั้นกำลังร่วมรักกันบัวได้ไปที่บ้านของป้าจันเพื่อไปบอกเรื่องนี้กับป้าจันแต่เมื่อเธอนั้นขึ้นไปบนบ้านเธอกลับไม่ได้เจอป้าจันสิ่งที่เธอได้เห็นมันคือหัวหน้าผีที่ตัวใหญ่มากๆและกำลังคลานออกมาจากสำนักทรงแล้วค่อยๆเข้าไปหาตัวของบัวแต่จู่ๆผีนั้นก็หายไปและป้าจันก็เดินออกมาจากสำนักทรงของเธอบัวจึงบอกกับจันไปว่าเกิดเรื่องแล้วที่ศาลป่าท้ายหมู่บ้านเรื่องราวตัดกลับมาที่ตุลและพลอยหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นทำภารกิจเสร็จสิ้นเขาทั้งสองคนก็กำลังจะทำการเผาศาลแต่จู่ๆลมมันก็พัดมาจนดับเทียนที่พวกเขากำลังจะจุดคบเพลิงจนดับไปซึ่งขณะนั้นเองป้าจันก็ได้เดินทางมาถึงตรงนี้พอดีและก็ด่าทั้งสองคนไปว่าไอ้พวกเด็กเมื่อวานซืนตุลจึงหันมาพูดกับป้าไปว่าป้าพูดอะไรป้านั่นแหละที่หลอกลวงชาวบ้านที่จริงแล้วป้าน่ะไม่ใช่คนทรงเจ้าอะไรทั้งนั้นแต่เป็นเพียงแค่คนเลี้ยงผีเท่านั้นและหลอกลวงชาวบ้านไปวันๆซึ่งขณะนั้นเองไอ้หัวหน้าผีมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ผลักตัวของตุลจนล้มไปกระแทกกับพื้นจนตุลนั้นเลือดกระอักออกมาป้าจันได้บอกกับพลอยไปว่าพลอยนั้นทำบัดสีบัดเถลิงและอย่าคิดนะว่าพวกแกจะทำอะไรฉันได้และพลอยก็พุ่งเข้าไปกำลังจะผลักป้าจันแต่ป้าจันนั้นก็ผลักพลอยจนล้มไป ป้าจันจึงบอกไปว่าอย่างแกน่ะจะทำอะไรฉันได้ขนาดพ่อแม่ของแกฉันยังฆ่ามาแล้วและเรื่องราวก็ย้อนไปในอดีตในตอนที่ป้าจันนั้นมาหาแม่ของพลอยเพื่อจะมาสารภาพความผิดเธอได้แอบไปเป็นชู้กับเพชรพ่อของพลอยนั่นเองซึ่งที่จริงแล้วเพชรกับแขแม่ของพลอยพวกเขานั้นเป็นคู่หมั้นกันและกำลังจะแต่งงานกันแต่ตัวของป้าจันแอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเพชรจนทำให้เธอนั้นตั้งท้องขึ้นมาแต่เมื่อแขนั้นได้รู้เรื่องเธอกลับไม่สนใจและบอกว่าป้าจันนั่นแหละที่เป็นคนใจง่ายมายุ่งกับผู้ชายของเธอทั้งๆที่รู้ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วแม้ว่าแขจะรู้ว่าเพชรนั้นทำจันท้องแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอยังคงแต่งงานกับเพชรจนเธอนั้นตั้งครรภ์ขึ้นมาจนมีลูกส่วนตัวของจันนั้นเธอก็ตัดสินใจที่จะไม่เอาเด็กไว้และเธอก็มอบดวงวิญญาณและกายให้กับภูตผีโดยเธอนั้นทำพิธีเซ่นไหว้ว่าเธอนั้นจะมอบวิญญาณและก็จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องเซ่นไหว้อาหารหมากพลูหรือเลือดสดๆเพื่อเป็นการบูชาผีหลังจากนั้นตัวของจันนั้นก็ได้สมสู่กับผีและเธอก็ได้ทำของใส่พ่อกับแม่ของพลอยจนพวกเขานั้นเสียชีวิตไป และป้าจันนั้นก็เอาพลอยนั้นมาเลี้ยงเธอได้เอาเถ้ากระดูกของพ่อและแม่ของพลอยนั้นมาไว้ที่ศาลแห่งนี้เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันป้าจันได้บอกกับพลอยไปว่าการที่เธอให้พลอยนั่นทำพิธีกรรมตั้งแต่เด็กยันโตเธอแค่อยากให้ดวงวิญญาณพ่อกับแม่ของพลอยนั้นได้เห็นว่าจันนั้นได้ทำเรื่องบัดสีแค่ไหนและการที่พลอยมามีอะไรต่อหน้าศาลนี้พ่อกับแม่ของพลอยนั้นก็คงได้เห็นแล้วซึ่งก็ทำให้พลอยนั้นเสียใจเป็นอย่างมากซึ่งขณะที่ป้าจันนั้นไม่ได้ทันระวังตัวตุลก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เอาไม้มาฟาดไปที่หัวของป้าจันจนเธอนั้นสลบไปและตุลก็กำลังจะพาพลอยหนีไปจู่ๆพลอยก็นิ่งและเธอก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับพูดคำเดียวกับป้าจันที่เธอก็ฟื้นขึ้นมาเช่นเดียวกันและบอกว่ามึงอยากรู้ใช่ไหมว่าคนเลี้ยงผีน่ะทำอะไรได้บ้างและจู่ๆตัวของตุลเขาก็เหมือนถูกสะกดแล้วก็ให้ลงไปนอนราบกับพื้นซึ่งตัวของพลอยนั้นเธอได้ถูกไอ้วิญญาณของหัวหน้าผีนั้นมันเข้าสิงและมันก็หยิบไม้ที่ปักอยู่กับพื้นมาตอกตึงร่างของตุลเอาไว้และป้าจันก็ได้นำหมากพลูในมือของเธอขึ้นมาซึ่งนั่นมันเป็นสิ่งที่ทำของเอาไว้และยัดเข้าไปในปากของตุลจนทำให้ตุลนั้นกระอักเลือดซึ่งขณะนั้นเองบัวที่ตามมาด้วยเธอก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเธอเสียใจที่ตุลนั้นต้องเสียชีวิตไปซึ่งสิ่งที่เธอนั้นเห็นอยู่มันคือภาพของไอ้หัวหน้าผีที่กำลังเอาพลูนั้นยัดเข้าไปในปากของตุลขณะที่ป้าจันกำลังจะนำก้อนหินมาทุบหัวของพลอยแต่จู่ๆร่างของพลอยนั้นกลับกลายเป็นดวงวิญญาณของเพชรที่มาปกป้องลูกสาวและบอกกับป้าจันไปว่าพอเถอะจันจนทำให้ตัวของเธอนั้นตกใจเป็นอย่างมากเธอได้ถอยหลังไปจนไปโดนกับพวกธูปเทียนจนทำให้ศาลนั้นเกิดไฟไหม้ขึ้นและเธอก็เหมือนคนเสียสติและนอนล้มหมอบลงไปกับศาลนั้นเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาซึ่งตัวของป้าจันนั้นก็รอดมาได้แต่ศาลนั้นมันถูกเผาไปจนหมดแต่เธอนั้นกลายเป็นคนบ้าและยังคงท่องคาถาอยู่ตลอดเวลาเรื่องราวจึงย้อนไปในตอนที่ป้าจันนั้นเธอเอาพวกผ้าอ้อมมาไว้ตรงหลุมฝังศพลูกของตัวเองซึ่งตัวของปลางที่แท้จริงแล้วเธอเป็นลูกของป้าจันนั่นเองเธอคอยตามติดแม่ของเธออยู่ตลอดเวลาและเธอก็ร้องไห้เสียใจ ที่แม่ของเธอนั้นทำกับเธอแบบนี้ เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ขณะที่ป้าจันยังคงสวดมนต์และท่องคาถาอยู่ตลอดเวลา ปรางจึงบอกกับป้าจันไปว่า แม่จะสวดมนต์ทำไม สวดไปยังไงแม่ก็ไม่มีวันหลุดพ้นหรอก และแม่ของเธอก็ล้มลงนอนกับพื้น ตัวของปราง เธอจึงนำไม้แขวนเสื้อมาเคาะไปที่ตัวของแม่ของเธอ และเรื่องราวก็ตัดมาที่พลอย ซึ่งพลอยเธอก็ได้ห่มขาวนุ่งขาว เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับตุลและพ่อกับแม่ของเธอ ซึ่งขณะนั้นบัว เธอก็เดินมาหาพลอย เธอก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนรักกัน แล้วก็นึกถึงตอนที่ตุลยังอยู่ด้วย ทั้งสามคนยังเป็นเพื่อนที่สนิทกัน แต่วันนี้มันกลับไม่มีอีกแล้ว เมื่อพลอยนั้นได้หันมาเห็นบัว เธอก็ยิ้มให้กับบัว และเรื่องราวภาพยนตร์เรื่องคนทรงผีก็ได้จบลง ซึ่งผมต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้นะครับผม มีการเล่นปมหลายๆปม แล้วก็มีการหักมุม ซึ่งถือว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีเลยนะครับ ถึงจะเป็นหนังฟอร์มไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ผมถือว่า production ต่างๆ ถ่ายทอดออกมาได้ดี รวมถึงนักแสดงเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ดีด้วยนะครับ และพวกคุณล่ะครับผม มีความคิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องราวในอดีตของป้าจันเนี่ยที่เธอไปเป็นชู้กับแฟนของพี่สาว แต่สุดท้ายเธอก็เป็นคนที่ไม่ถูกเลือก เธอจึงแก้แค้นด้วยการมอบวิญญาณให้กับภูตผี และทำของใส่พ่อแม่ของพลอย แล้วก็ให้พลอยนั้นมาทำพิธีกรรมอุบาทอุบาท โดยการเปลือยอก แล้วก็มาทำพิธีกรรมนู่นนี่นั่น เพียงเพื่อต้องการให้ดวงวิญญาณพ่อและแม่ของพลอยนั้น ได้มาเห็นว่าลูกสาวของเขานั้นทำแบบไหนนั่นเอง แต่สุดท้ายตัวของป้าจันได้รับผลกรรมในสิ่งที่เธอทำมาตลอด จนสุดท้ายเธอก็กลายเป็นคนบ้า เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเรา ให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ